อ่ะสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ฟอนต์ไทยของแอปที่โหลดจากFlatpak แล้วแบบฟอนต์มันมีปัญหาอย่างประมาณเนี้ยครับฟอนต์ config ไม่โหลดวิธีแก้ก็คือเอาสคริปต์ตัวเนี้ยครับที่ผมให้ลิงก์โหลดกดคลิกขวา Property นะครับแล้วก็ Executable as Program แล้วก็คลิกขวา Run as Program ทีนี้มันก็จะมี choice ขึ้นมาให้เลือกว่าเราจะลงที่แอปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าคุณลงไว้หลายแอปมันก็จะมีไล่ๆๆไปเรื่อยๆหรือถ้าเอาแบบไม่คิดอะไรมากเลยก็พิมพ์เลข0ครับกด Enter แล้วก็ Y จบแค่นี้ครับแล้วก็ออกแอปเข้าใหม่อ่ะแล้วทีนี้ฟอนต์มันก็จะมาแล้วฟอนต์ config ของเครื่องอะนะครับส่วนคนที่ใช้distro อื่น อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ทุก distro ไหม แต่ว่า Fedora Ubuntu อย่างเงี้ย ผมลองแล้วมันได้นะครับ วิธีก็คือกดคลิกขวาที่สคริปต์ก่อน แล้วก็ Property แล้วก็ไปที่ Permission นะครับ แล้วก็กด Execute ตรงนี้ อ่ะ กดตรงนี้ โอเคไป แล้วมากดคลิกขวาอีกรอบหนึ่งกด<laughs> Run in console เออ อ่ะ ทีนี้มันก็จะถามเราเหมือนเดิม ว่าเราจะลงที่แอปไหน หรือถ้าเอาแบบไม่คิดอะไรมากก็เหมือนเดิมครับ เลข0 Enter Y Enter จบ แล้วเรามาลองเข้าแอปดู เนี่ยครับ ตัว Font Config มันก็จะมาแล้ว ส่วนคนที่ใช้งานแบบยังไงอะ Custom Font เหรอ หรือว่าเปลี่ยนฟอนต์ System ใน Tweak อย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าที่เราไปตั้งตรงเนี้ยกันน่ะมันจะถูกโหลดเข้ามาในนี้ไหม เพราะว่าผมไม่ได้ลอง <laughs> ปกติผมเป็นคนที่ใช้ default มาตลอดครับ คือว่าวิธีเนี้ยครับ มันเป็นการก๊อปไฟล์ config จาก System อะครับ เข้ามาใน directory ของตัวแอปโดยตรง ซึ่งไม่ได้สร้างมันไม่ได้เป็นการสร้าง symlink หรืออะไรนะครับ เพราะว่าผมลองใช้วิธีสร้าง symlink แล้วมันไม่โหลดเหมือนกัน Font config มันไม่โหลด ผมก็เลยต้องใช้วิธีการก๊อป copy มาแทน ซึ่งวิธีเนี้ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่าเวลาเราลงแอปใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้องเข้ามากดก๊อป font config อีกรอบหนึ่งเพื่อให้แอปใหม่อะครับมันมีไฟล์ config ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อจำกัดนะครับ เพราะว่าผมลองใช้วิธีสร้าง symlink แล้วมันทำไม่ได้